พี่ฝนครับผมมีของจะให้ครับ
อะไรคะ
ผมมีของจะให้ครับ นี่ครับผม
เปิดเลยเหรอ
ครับผม
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ว้าย
ครับผม
ได้ตัวไหนนะ
แกะ
สีไหน
อ๋อ
คิดว่าผมจะได้สีไหน
อ่าผมว่า ม่วง
เอาสีม่วงเหรอ
ผมว่าม่วงครับ
แต่ฝนชอบน้องลาล่าเพราะว่า
อ๋อ
มีกระโปรงบัลเล่ต์
อ๋อโอเคแกะแกะเลยครับ
แกะเลยนะ
ครับแกะแล้วขโมยครับ
แอบเปิดมายัง
ยังครับยัง
โอเคลุ้นด้วยกันนะ อันหนูฝาก
โอเคครับโอเคครับ
ลาล่าไหม จะได้ใส่ชุดเหมือนฝนไงกระโปรงชมพู
อ๋ออ๋อ
ว้าย
โอเค
วิน้องตัวหนักมากเลยอ่ะตัวอะไร
โอเคกดดูครับ
ฉันรู้แหละ ฉันเห็น
อ้าย
เฮ้ย
เออน้องบัลเล่ปะ
ใช่
เข้าเข้าเข้าฝนอยู่เข้าฝนอยู่
อืมนั่นเหรอ
ด้วยสิ
อุ้ยน่ารักอ่ะใส่ชุด
นี่ครับผม
เลย เฮ้ยมือดีเนี่ย
อืมใช่ กดมาว่าครับผม
แพนด้าเดี๋ยวกลับไปแกะแพนด้า
โอเคครับผม โอเคครับผม